สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลทุกท่านก็ช่วงนี้ฝนหยุดตกละแต่อากาศก็เริ่มเย็นๆเข้ามาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่เดียวคนติดไข้หวัดใหญ่กันนักฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องในการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิก็จะต้องระมัดระวังตัวเองตัวเองเพื่อการป้องกันเมื่อเรื่องของติดไข้เลือดออกซึ่งไม่เดียวเนี่ยมันมีโรคเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่สิ่งที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงอย่างต่างๆก็ต้องมีการออกกำลังกายกันเป็นสม่ำเสมอซึ่งในช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่ากิจกรรมของงานเทศกาลในการอันหนึ่งก็คือเทศกาลงานโคมที่เรามีการจัดขึ้นอันที่สองงานลอยกระทงก็เข้ามาเพราะว่าช่วงนี้ก็จวบพอดีซึ่งเรามีงานเทศกาลโคมผมเองนั้นก็ได้มีการจัดประชุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีประชุมอยู่สองกลุ่มที่ใหญ่ๆก็คือกลุ่มแรกก็คือการประชุมประธานสันนิบาตจังหวัดภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัดซึ่งมีท่านนายกสิงห์ทองนายกเทิงเนี่ยเป็นประธานภาคเพราะว่าของภาคเขาเนี่ยมีถึงหมดสิบเจ็ดจังหวัดฉะนั้นแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีประธานภาคของแต่ละภาคแล้วก็มีประธานจังหวัดแต่ละจังหวัดในส่วนของเมืองลำพูนนั้นก็ผมก็เป็นตัวแทนของนายกเทศมนตรีในจังหวัดลำพูนในฐานะเป็นประธานของจังหวัดลำพูนก็มีอย่างเชียงใหม่ก็มีประธานจังหวัดเชียงใหม่นะครับอย่างเชียงรายเปิดก็มีท่านนายกสิงห์ทองนายกเทิงเทศบาลตำบลเป็นประธานฉะนั้นในช่วงเทศกาลที่งานโคมพอดีท่านนายกสมาคมภาคเหนือนายกสิงห์ทองเนี่ยนายกเชียงรายเนี่ยประธานสันนิบาตเชียงรายในนามเปิดก็โทรมาบอกว่าขอมาจัดที่ลำพูนเนอในการประชุมเรื่องของกิจการแล้วก็เรื่องของงบประมาณของภาคภาคเหนือว่าเขาจะมีการจัดสรรงบประมาณจะได้อย่างไรในการเพื่อจำนวนสมาชิกก็มีการนัดประชุมที่แกนป่าในวันที่สิบที่ผ่านมาสาระสำคัญก็คือเรื่องของระเบียบเรื่องของการทำประโยชน์สาธารณะในเขตป่าแห่งเรื่องก็คือเรื่องของที่สำคัญที่สุดก็เรื่องของงบประมาณซึ่งทางแต่ละภาคนะก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณให้ภาคแล้วก็งบประมาณให้ในส่วนของจังหวัดแล้วก็มีการสาระในการประชุมแล้วก็ปัญหาต่างๆของแต่ละจังหวัดก็นำเสนอให้ประธานภาคแล้วก็ก็เป็นโอกาสที่เทศกาลโคมเปิ้นก็มานอนประชุมเสร็จก็ว่านอนพักที่แกนป่าแล้วก็มาจัดกินข้าวที่บ้านเราก็กินข้าวที่ดาวคะนองในทางเทศบาลเองก็จัดรถให้กับทางประธานแต่ละจังหวัดได้ไปแอวงานเทศกาลโคมของเมืองลำพูนก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ทีมงานอย่างต่างๆสมาคมสันนิบาตได้ทำอันผมในฐานะประธานอนุเรื่องของโครงการปิดทองหลังพระผมก็เลยจัดประชุมในวันที่สิบเอ็ด สิบสองในการประชุมสัมมนา อบรมเรื่องของโครงการพระดำริ อันนี้ต้องแยกนะครับโอเคในส่วนของประธานจังหวัดประธานภาคและประกบประชุมเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องอะไรอย่างต่างๆเพราะว่าแต่ละจังหวัดก็จะต้องมีการมาประชุมกันแต่ในส่วนของโครงการซึ่งทางสมาคมสันนิบาตมีโครงการใหญ่ก็คือโครงการแต่ละอนุผมเนี่ยเป็นประธานโครงการเนื่องมาจากพระดำริของในหลวงตั้งแต่สมัยสิบกว่าปีละทางสมาคมก็ให้ผมดำเนินการเรื่องของโครงการพระดำริเขาก็เลยจัดประชุมฉะนั้นเทศบาลตุงมดมาประมาณสี่สิบที่บอกว่าทั่วประเทศนะบินจากกระบี่พ้องอีสานพ้องอะไรอย่างพ้องก็มามีการอบรมประชุมก็วันที่สิบเอ็ดก็ตอนเช้าก็มีการเปิดประชุมโดยท่านเลขาธิการสมาคมแล้วก็ผมได้เจอหัวหน้าผอ.เรื่องของปศุสัตว์ของ ห้วยฮ่องไคร้ซึ่งเป็นโครงการพระดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เปิ้นจะมีอยู่ประมาณเจ็ดศูนย์เนี่ยก็มาพูดเรื่องของที่ ห้วยฮ่องไคร้ว่ามี การอบรมการเปิดสัมมนาการที่จะน้อมนำแนวพระดำริของในหลวงเอามาใช้อย่างพ่องนะครับแล้วก็ในส่วนของเปิ้นนะเปิ้นจะดูแลเรื่องของปศุสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งบอกว่าเรื่องหมูเรื่องไก่เรื่องเป็ดแล้วก็เรื่องแพะซึ่งสองสามเดือนก่อนสมเด็จพระเทพก็ได้ไปแวะในส่วนของโครงการห้วยฮ่องไคร้ก็เปิดมาเป็นวิทยากรให้กับทางทีมงานของนายกที่เป็นสมาชิกของโครงการพระดำริของสมาคมสันนิบาตนะครับเพราะว่าเรื่องของแต่ละโครงการในส่วนของสมาคมเนี่ยมันก็จะแต่ละฝ่ายเรื่องของฝ่ายงบประมาณพ่องฝ่ายกฎหมายพ่องการเงินการคลังพ่องฝ่ายสตรีพ่องแล้วก็สำคัญที่สุดก็เรื่องฝ่ายของโครงการพระดำริฉะนั้นในส่วนนี้หลังจากที่ เปิ่นอธิบายวิทยาการเปิ่นก็อธิบายเรื่องห้วยฮ่องไคร้เซตเนี่ยผมก็ต่อเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในการทำเรื่องของเทศกาลโคมแล้วก็การร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่ทำโคมด้วยกันแล้วก็เรื่องของงานเทศกาลโคมเมืองลำพูนที่มีคนหลั่งไหลเอามาทำให้ภาวะเศรษฐกิจเองต่างๆเพิ่นก็มานอนที่แกนปลานะครับชุดแรกเนี่ยมาประมาณสามสิบคนละในส่วนของประธานภาคอย่างต่างๆคนที่ตามต่างๆชุดหลังเนี่ยมาแห่ห้าสิบคนที่พักที่แกนปลาเสร็จเนี่ยตอนบ่ายเราก็เอามาดูงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งดูงานสัมปยังหลวงนะครับแล้วก็ไปเจอขอประโมทชุมชนเฮาว่าในการผลิตโคมเพื่อเพิ่นได้เห็นของแต่ละว่ากระบวนการ ในการเครือข่ายเฮาเรื่องของการผลิตโคมเป็นจะได เสร็จแล้วก็พาไปหาไปดูหอศิลป์ของอาจารย์ประสิทธิ์หรือเมืองที่ต้นธงที่หอศิลป์เปิ้นซึ่ง คนที่มาที่บอกเคยรู้เลยว่าลำพูนน่ะมีของดีอย่างเซตเนี่ยหลังจากไปเซตแล้วก็ประทับใจฟังท่านอาจารย์ประสิทธิ์เปิ้นก็มอบของดีก็คือองค์พระธาตุให้คนคนชุดคนชุดเพื่อไปสักการะบูชาเสร็จมาก็มา มาดูงานที่พิพิธภัณฑ์ของจังหวัดไปต่อที่พิพิธภัณฑ์ของชุมชนเฮาเสร็จก็มาถึงก็สี่โมงปลายแล้วมันอิดอ่อนขนาดเพราะว่าวันข้ามตั้งแต่เจิญเจ้าอบรมเสวนาเสร็จเที่ยงเที่ยงเสร็จก็มาดูงานในเขตของเมืองลำพูนเฮาเสร็จก็ปิกโรงแรมตอนเย็นมากินข้าวกินข้าวก็ที่ดาวคะนองที่เดิมนะเพราะมันง่ายในการจัดรถรางตอนเย็นก็จัดรถรางให้เปิ่นดูเรื่องในงานเทศกาลโคมก็ประทับใจอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ให้เปิ่นเดินช้อปปิ้งตัวอย่างตัวได้เรื่องของเศรษฐกิจได้ซื้อได้ขายได้อย่างต่างๆได้เห็น อ่าถ่ายรูปเป็นอย่างต่างๆเป็นที่ประทับใจของทุกคนแล้วก็แห่งวันหนึ่งเปิ่นดูกลางคืนเสร็จก็นอนตอนเช้าเราก็ไปดูเรื่องของโครงการ พระราชดำริของเทศบาลตำบลวังวังผาง ของนายกหนุ่ยซึ่งเปิ้น ทำมุ่งเน้นเรื่องของความเหลื่อมล้ำเรื่องของช่วยชาวบ้านเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินของธนาคารเนี่ยต่างๆรัฐโดนยึดของอย่างพ่องแล้วก็ผลกระจายแนวความรัฐของในหลวงนะครับเรื่องของการปลูกผักพ่องเรื่องของการสร้างรายได้อาชีพอะไรอย่างต่างๆออกมาเปิ้นก็ได้มีการบรรยายแล้วก็ให้ไปดูแปลงสาธิตเพราะว่าเปิ้นทำเรื่องของ หมู่วังผางเนี่ยทำเรื่องของเกษตรเพราะว่าน้ำมันดีอย่างดีแล้วตอนเนี้ยเรื่องลำไยเนี่ยเปิ้นมาแยกกันละยิ่งมะม่วงแฮม ปัญหาเรื่องของลำไยเรื่องมะม่วงเนี่ยมันก็รายได้มันมันแน่นอนเองต่างๆเปิ้นก็เลยให้ปรับชาวบ้าน มาเรื่องของปลูกพืชปลอดสารพิษโดยมี การประกันราคาของโอกาจูกับ เอ็ม เค ตัวเองตัวนะครับอันนั้นเปิ้นก็วางแล้วเราก็มาดูงานเรื่องของชาวบ้านนะครับแล้วก็เรื่องของ การใช้หนี้ใช้สินแล้วก็เรื่องของการปัญหาฆ่าตัวตายอันนั้นก็ผมก็จัดเรื่องของการอบรมตัวดูงานตัวเพราะว่าอันนี้แนวคิดแต่ละที่เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโครงการพระดำริของในหลวงเนี่ยมันจะต้องไปดู และไปปฏิบัติเสร็จในวันเขาก็ไปดูโครงการที่ดอยอินทนนท์กาเลี้ยงปลาเรนโบว์เทา กับปลาสเตอร์เจียนว่าโครงการหลวงเนี่ยเปิ้น ได้การอนุรักษ์แล้วก็ทำการเลี้ยง ปลาเท้าจะใดซึ่งปลาเท้าเนี่ยมันจะต้องเป็นปลาที่น้ำไหลแล้วก็อย่างทางยุโรปพุ่นเองพวกน้ำมันใสปลาเท้าก็ตัวประมาณฝ่ามือเนี่ยก็มีการเพาะเลี้ยงโครงการในหลวงอันนี้ปลา ปลาเท้าเนี่ยเลี้ยงจะต้องมีน้ำไหลตลอดแล้วก็แห่งอันไป ดูการเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนพอตัวใหญ่สุดสองห้าโลผมก็ได้ความรู้เหมือนกันนะครับเพราะเขาบอกว่าเรื่องไข่ปลาคาเวียร์เนี่ย เอามาจากปลาสเตอร์เจียนเนี่ยกิโลละประมาณสองหมื่นเพราะว่าปลาเนี่ยถ้ามันครบอายุเนี่ยเปิ้นจะพาปลาเลยแล้วเอาไข่ออกมาขายกระป๋องน้อยเดียวหกพันละแล้วเปิ้นก็กินเนื้อปลาฮะแต่บางเตื้อของยุโรปเนี่ยเปิ้นก็บอกว่าเขาพาเอาปลาออกแล้วเป็นเจ็บท้องแล้วก็ปล่อยไปแหมกำแล้วมันก็จะมีการตั้งท้องใหม่แล้วก็ราคาแพงโอ้เขาก็ได้ฮู้กระบวนการนะครับที่ในหลวงคิดนะครับที่ตามภูมิสังคมตามธรรมชาติว่าของเขาจะส่งเสริมได้ขนาดไหนแต่จะได้กระจ่างเด้อน้ำต้องคุมอุณหภูมิให้ให้ประมาณเกินสิบแปดองศา ป่ามูนี้จะอยู่ได้อันนั้นก็เป็นเรื่องของแนวทางนะครับที่เราได้ได้ให้ทางทีมได้เรียนรู้เรื่องของโครงการในหลวงซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็สองชุดละแต่อาทิตย์ก่อนนั้นน่ะเป็นชุดใหญ่ที่เฮียนเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับผมที่เราได้มีการเอาป่ามาที่เฮียนน้ำกวงทั้งหมดนะเราก็ได้เห็นป่าเห็นอย่างต่างๆอันนั้นก็เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมว่าของของดีของเขาก็เอามาเลย นะครับเปิ้นก็ฮือมาฟรีเขาก็เสี่ยงกาขนย้ายกาอย่างต่างๆเนี่ยอันนั้นก็เป็นการสร้างสีสันให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมดิวซ้ำงามโคมเคิมอะไรอย่างต่างๆเอาประดับประดาให้เรียบร้อยอันนั้นก็สิ่งที่เราได้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้วยกันแล้วก็อาเทพเจ้าใจจริงเอี้ยนะครับเปิ้นก็เป็นเทพเจ้าเรื่องของความโชคลาภก็เอามาตั้งอันนั้นก็เอามาจากเพชรบูรณ์หลายๆอย่างให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้เห็นแต่สิ่งที่ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์เนี้ยที่เราได้ดำเนินการเรื่องของเทศบาลเองนั้นนะที่พ่อแม่พี่น้องไปสวนม่วนใจนะทุกคนก็ถามเหมือนกันว่าส่วนของการเทศบาลเอาหัวรถจักรมาละเขาก็ขึ้นป้าย จะมีตู้รถจักรแห่งสองตู้ตอนเนี้ยตามตู้รถจักรละมาเรียบร้อยที่สวนม่วนใจติดตั้งเรียบร้อยซึ่งอ่าก็ได้ อ่าพ่อแม่พี่น้องผ่านไปผ่านมาคงจะเห็นนะครับว่าตัวเนี้ยหัวรถจักรตู้รถจักรแห่งสองตู้มาตั้งเรียบร้อยนะครับแล้วก็จุดนี้เนี่ยเทศบาลเองจะทำเป็นแลนด์มาร์คสวนม่วนใจเนี่ยที่ผมบอกตลอดนะครับว่าเราจะทำเป็น คล้ายๆกับสวนศรีนครซึ่งในอดีตนะนะที่หมู่เฮาเคยไปแอวสวนสวนศรีนครในสมัยรุ่นผมแล้วก็รุ่นน้องผมสักสิบปีนะครับคงจะแล้วก็ตั้งขึ้นไปแห่งสักสิบปีก็จะเคยไปแอวสวนศรีนครที่มีป่าสวายป่าเป็นสวนสาธารณะที่ผู้คนไปฟรีเป็นที่พักผ่อนอะไรต่างๆแต่ตอนเนี้ยผมเองก็เลยว่าความมุ่งมั่นว่าสวนศรีนครมันมีละเราก็อยากทำสวนม่วนใจที่ข้างกูจ้างอ่ะให้เป็นแลนด์มาร์คและเป็นที่พักผ่อนเป็นที่วิ่งเล่น ออกกำลังกายให้กับพี่น้องประชาชน ตอนนี้เราก็เลยเอาเอาตู้รถไฟมาละ แล้วก็ตู้รถไฟเนี่ยจะเป็นซึ่งศูนย์เรียนรู้อันแรกก็คือเรื่องของพิพิธภัณฑ์รถไฟ ว่ารถไฟอ่ะมีตั้งแต่หัวรถจักรแบบใดแบบใดอะไรต่างๆ แล้วก็แหล่งเรียนรู้เรื่องของวิถีชีวิต แล้วก็เรื่องของสงครามโลกที่ผ่านมา มันก็จะเป็นเรื่องของเรียนรู้ประวัติศาสตร์ตั้งแต่ทำทัพขุนตาลครูบาศรีวิชัยมาอย่างมาตามตำนานเมืองลำพูนเขาตึงหมดเสร็จ แหมส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของจำลอง วิถีชีวิตรถไฟแบบสมัยก่อนเนี่ยเราไปนั่งนั่งรถไฟไปเนี่ยแล้วก็เราก็จะก่อนเข้าขุนตาล เราก็จะแวะที่สถานีขุนตาลหรือว่าทานชมพูอ่ะเราจะมีซื้อไก่ ทานชมพูที่มาเหมือนไข่คือไก่เปิ้นไก่สีแดงๆเนี่ยเราจิ้มกับน้ำพริกกะปิผักลวกซึ่งมันรสชาตินี่หาที่ไหนไม่ได้แล้วก็มามีที่ไหนเหมือนเราจะกินได้ที่เดียวเนี่ยที่ชาชมพูฉะนั้นเราก็จะจำลองในส่วนของสถานีรถไฟอะไรอย่างต่างๆแล้วก็จะมีเป็นร้านกาแฟตัวอย่างตัวนะครับโดยได้ ตู้รถจักรมาอย่างตู้รถจักรเนี่ยกับหัวรถจักรเราใช้เวลาส่ง เราถึงได้มาที่เป็นอนุมัติมาตัวเรื่องก็มีหัวรถจักรหนึ่งหัวเราเอาจากที่โคราชตู้รถไฟสองตู้เนี่ยเราเอาจากภาชีอยุธยามาซึ่งตอนนี้ก็พ่อแม่พี่น้องละอ่อนน้องๆคงจะงงนะครับมันเอาเข้ามาได้อย่างไรพูดเพราะมันถึงใหญ่โตขนาดอะมาตั้งไว้เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เทศบาลเองก็จะได้มีการวางแผนพร้อมกับทีมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ซึ่งเขาได้งบประมาณในส่วนของทางสกบเนี่ยให้ทางเทศบาลเองได้มาดำเนินการเรื่องของ ศูนย์เรียนรู้ซึ่งเราก็ได้งบประมาณจะทำศูนย์เรียนรู้อยู่สองที่ก็คือที่แรกก็คือพิพิธภัณฑ์เมืองก็จะเป็นเรื่องของโคมว่าโคมของเมืองลำพูนอ่ะมีมาจะใดตำนานจะใดนะครับแล้วก็สามารถเป็นต้นแบบได้อันที่สองก็เป็นเรื่องของตู้รถไฟที่จำลองวิถีชีวิตเรื่องของประวัติศาสตร์ประวัติรถไฟอะไรต่างๆอันนั้นก็จะเป็นการดำเนินการที่เราเตรียมไว้ก็คงใช้เวลาประมาณสัก สามสี่ เดือนตอนนี้กำลังเริ่มรื้อตั้งในรถไฟละ นะครับเพราะว่ามันจะมีได้มาก็คือตู้รถนั่งกับตู้รถนอน ผมไปดูตู้รถนอนแล้วเขาก็นึกถึงนึกว่าเป็นเป็นเหล็กว่ะอันที่บุตู้รถไฟนั้นอันนั้นเป็นไม้หมดเป็นไม้หมดตามสภาพที่เขาได้มานะครับเขาก็เริ่มรื้อแล้วก็เริ่มจะเริ่มคัดก็คงจะเห็นชัดเจนภายในประมาณเดือนในการดำเนินการครับแล้วก็อันที่สุดแห่งเรื่องที่เราต้องเตรียมเรื่องของงานประเพณีลอยกระทงฉะนั้นเราจะเห็นว่าช่วงนี้งานมาสองอันมันตึงจนกันก็คืองานเทศกาลโคม เมืองลำพูนซึ่งในวันที่สิบห้าเนี่ยเปิ้นก็จะมีการถวายโคมให้กับองค์พระธาตุองค์พระธาตุที่ผมใจเปิ้นจะจัดวันที่สิบห้าแล้วเปิ้นจะมีการแห่โคมตัวอย่างตัวนะครับประมาณสิบแปด สิบเก้าแกนโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาทำพิธีร่วมทำบุญตัวอย่างตัวแล้วก็ในส่วนของวันที่สิบหกเทศบาลเองก็จะทำการถวายโคมสักการะโคมให้กับองค์เจ้าแม่จามเทวีในวันที่สิบหกแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับก็ในส่วนของงานประเพณีในลอยกระทงปีนี้ผมว่าคนจะนักขนาดบ้วนขนาดเพราะอย่างสิบสองจุดเนี่ยบริเวณในเขตเทศบาลรอบเมืองเก่าทั้งหมดตอนนี้ประดับประดาไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างมีการแก้ไขหน่อยเพราะว่าบางเตื้อผู้รับเหมาที่ทำงานของทททเนี่ยบ่ได้ตั้งตามเป้าหมายของที่เขียนแบบไว้ก็ตอนนี้ก็เลยต้องแก้ไขตั้งประตูทั้งสี่ถึงมหาวันมันจะต้องเป็นอุโมงค์โคมบัจจัยเป็นออกถึงสองข้างไปมัดเสาไฟฟ้าอะไรอย่างต่างๆนั้นมันไม่ใช่มันจะต้องเป็นอุโมงค์โคมคือทึบไปตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเมืองลำพูนอ่ะผมต้องบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับตั้งแต่เป็นนายกมาปีสามแปดเนาะผมเริ่มปลูกต้นไม้ปีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งตั้งแต่ปลูกตั้งจามจุรีเกาะกลางแหละตลอดแนวเพราะเราสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้นึกนะครับว่าเราจะดำเนินการเทศกาลโคมมาขนาดนี้เพราะแต่สมัยก่อนเนี่ยผมนึกว่าโอเคไปเห็นต่างประเทศเขาต้องปลูกไม้ก่อนต้นไม้ก่อนให้มันร่มรื่นมันเติบไงมันตัดง่ายแต่การปลูกเนี่ยมันยากเราก็ปลูกต้นไม้รอบคูเมืองถึงหมดไม่เดียวเนี่ยหลังจากที่ต้นไม้โตใหญ่แล้วเปิดให้ความร่มรื่นแล้วก็ไม่เดียวในส่วนของการเทศกาลโคมอ่ะเราก็ได้เอาโคมมาห้อยต้นไม้อ่ะผมมานึกถึงเลยนะครับว่าตัวนี้ที่เราบอกเคยวางแผนไว้เราอย่างเดียวว่าตอนเราปลูกต้นไม้เพื่อความร่มรื่นสร้างเรื่องของอากาศอย่างต่างๆออกซิเจนให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ให้เมืองเราร่มเย็นเป็นสุขแต่ไม่เดียวเนี่ยเราจัดเทศกาลโคมมาเกือบสิบปีปีแล้วปีก่อนเราก็เริ่มเอาลงในส่วนของห้อยส่วนของต้นไม้อย่างต่างๆละแต่ในปีผ่านมาและปีเนี้ยจะเห็นได้ว่าต้นชำชาต้นจามจุรีอะไรต่างๆมันใหญ่ขึ้นอย่างขึ้นแล้วก็เราก็เอาโคมไปแขวนบนต้นไม้ดูมันคลาสสิกและงามขนาดแล้วก็มันเป็นธรรมชาติสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เมืองลำพูนเนี่ยจะมาเหมือนใครแล้วก็เราได้ใจเรื่องของธรรมชาติที่เราได้มีการปลูกไว้ในการดำเนินการเรื่องของเทศกาลโคมแสนดวงนะครับแล้วก็ในงานประเพณีลอยกระทงปีนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับตอนเช้าจะมีสองอันพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ลืมเนอะที่ศาลากลางเราแข่งโคมลอยกันโคมลอยแฟนตาซีปีนี้มีสามสิบเจ็ดหน่วยจะเริ่มปล่อยตั้งแต่เก้าโมงปลายเป็นต้นไปส่วนที่สอง ก็จะมีการประกวด กระทงเล็กของละอ่อนของพี่มิพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านต่างๆหลังจากเซตช่วงเที่ยงช่วงเย็นในปีนี้เขาก็จะมีการกระทงใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้กระทงใหญ่กับแสงสีเสียงเทศกาลโคมผมว่าคนถึงจะนักขนาดเขาก็ดำเนินการ นะครับในส่วนของ ก็คงจะมีกระทงประมาณสิบสี่ขบวน นะครับที่จะปล่อยหน้าศาลกลางประมาณทุ่มครึ่ง นะครับเราก็จะทำพิธีเปิดแล้วก็ปล่อยขบวนในงานประเพณี ลอยกระทงของเมืองลำพูนเฮาก็ส่วนในเวทีนะวันที่สิบหกจะมีเวทีหนูน้อยนพมาศที่ท่าขามแล้วก็วันที่สิบเจ็ดก็ตอนเย็นก็จะมีเวทีที่ท่าขามนะก็มี วงดนตรีโฟกซองของคนลำพูน นะครับเขาจัดให้มีกิจกรรมที่หั่นอันนั้นก็เป็นงานประเพณีลอยกระทงเมืองลำพูนแล้วก็ตอนเนี้ยรอบเมืองอะไรต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถรางเนี่ยตอนนี้เขามีรถรางกำลัง ปรับนะครับเส้นทางรถรางคือเดินทางเดียวว่าเอามาไปสองล็อกละล็อกเขียวล็อกแดงเหมาละเฮ้อ รถสี่กันเนี่ยเฮ้อ วนแบบสิบแปด จุดจอดแล้วก็กำชับจุดจอดแต่ละจุดจะต้องจอดเพราะว่าพี่น้องพี่พี่น้องประชาชนชาวบ้านเพิ่นบอกว่ารถมันบ่จอดมันเต็มแล้วมันจอดมันขับวนมันผ่านไปซิ่ว ผมบอกว่าเฮ้ยบ่ได้เพราะว่าอันนี้เขาอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เดินทุกจุดไปถ่ายรูปอะไรอย่างต่างๆนะครับก็บอกทีมงานละว่าเอาโอเคในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่นั่งรถรางก็ตามสนาฐานนี้เป็นจุดถ้ารถแน่นมันก็จะหู้เอารถบางบางคนมันก็อยากลงไปถ่าย เป็นที่ระลึกไว้อย่างไว้ประวัติศาสตร์ของเปิ้นที่มาแอลเมืองลำพูนนะครับครับวันนี้ เคยฝากเรื่องของเงินด่วนเงินอย่างต่างๆนะครับร้อยละสิบนี่บ่ม่วนแน่ก็คงรับจำนำเทศบาลเองเขาก็ได้เตรียมในส่วนของช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องในเร่งด่วนก็คือ บ่เกิน ห้าพัน ก็สามห้าตังเกิน ห้าพัน ก็ ร้อยละบาทแล้วก็วันนี้ จะมีเคล็ดลับซึ่งชาวญี่ปุ่นเนี่ยเปิดอายุยืนกันวิดีโอคนไทยก็อายุยืนนักเอาง่ายๆจากชาวญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยอายุยาวๆเนี่ยก็คือหนึ่งเปิดรักษาการออกกำลังกายถึงวันนะครับเปิดจะเดินส่วนใหญ่ญี่ปุ่นมันจะเดินตลอดเนี่ยสำคัญที่สุดออกกำลังกายไปในจอสอง อาหารหลักก็คือจะกินปลากับหมูประเภท เรื่องของผักพืชต่างๆเพราะว่าอ่าญี่ปุ่นเป็นทะเลนะครับแล้วก็จะเป็นการมากินน้ำเย็นเพื่อจะกินน้ำชาอยู่เสมอก็ชาญี่ปุ่นบ้องอย่างพ่องก็ทำให้ร่างกายดีขึ้นอันสุดท้าย ถ้าตัวให้ ทำตัวให้กระฉับกระเฉงตลอดนะครับต้องแอคทีฟตลอดมีกิจกรรมตัวเองตัวเองก็จะทำให้สุขภาพร่างกายสี่เคล็ดลับอายุยืนยาวของชาวญี่ปุ่นเขาก็มาปรับใจของเราแต่ในส่วนของปัจจุบันน่ะ สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมบอกนะครับใช้แนวพระดำรัสของในหลวงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินสำคัญที่สุดสุขภาพต้องแข็งแรงสมบูรณ์ครอบครัวอบอุ่นด้วยความปรารถนาดีจากนายกบุญครับผมพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ